สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เนื้อสัตว์เนื้อวัวราคาปกติราคาแพงมันเก่า
ครับผม
แต่ราคา
วัว
วัวถูก
อ๋อ
มันไม่สมดุลกัน
คือราคาเนื้อนี่ ตามเขียงนี่แพงมาก
แพง
แต่ว่าราคาวัวเราถูกมาก
มีแต่สองร้อยกว่า
อ๋อ
สองร้อยสี่สิบเห็นในโทรทัศน์ต้นสาบเสือ
ใบ สาบเสือต้นสาบเสือทำยังไงบ้างครับพ่อนี่
เสือ มาเอามาก็มาหักหมักไว้
แช่น้ำไว้เฉยๆ
แช่น้ำไว้เฉย
ต้องผสมอะไรไหมครับ
อันนี้ยังไม่ได้ผสมอะไร
แค่เอา
เดี๋ยวถ้าผสมก็ต้องผสมสันไล
แค่นั้น
แค่นั้นแหละสันไลสันไลผสมน้ำ
อ๋อ ครับผม สวัสดีครับผม ที่นี่ที่ไหนครับ
อ่าริมห้วยฟาร์ม
อำเภอ
อำเภอ ลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ครับ คุณพ่อชื่ออะไรครับ
ประกาศสิทธิ์อินุต
ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับพ่อนี่
อันนี้ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง เดี๋ยวนี้ข้าวแถวนี้สวยขนาดนี้เลยเหรอครับพ่อ
มันมีมันแห้งแล้วมันหญ้าไอ้กก หญ้ากก
มันแซงต้นข้าว
อ่ามันขึ้นมา
อ๋อครับผม ก็คือน้ำกำลังแห้งเนาะ
น้ำแห้งหญ้าเข้าขึ้นมาแทน
ต้นข้าว อ๋อ
มันมันเบียดต้นข้าวต้องตัดให้มัน
เราก็เลยต้องตัด
สั้นแล้วมันจะได้ งอกขึ้นใหม่
มันจะได้แซงต้นกก
จะได้ จะได้แซงต้นกก
อ๋อ แสดงว่าการตัดหญ้ามีข้อดีเหมือนกัน
มี
ตัดข้าวนะ
ตัดข้าวมี
อืม ก็คือถ้าเกิดว่านาไหนหญ้าเยอะๆก็ให้ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยไม่ต้องไปเสียดายเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาใหม่สวยกว่าเก่า
อ๋อ ครับผม
หมูมีหลายอย่าง
หญ้าหวาย หญ้ากก
หญ้าแห้วหมู
หญ้าแห้วหมู มีทุกหญ้าเลย
เราไม่จำเป็นต้องซื้อซื้อยามาฉีดฆ่าเพราะมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา
ครับผม
ใช้วิธีตัด
ตัดนี้ดีที่สุดแล้ว
มันเป็น มันเป็นสูตรใหม่
ครับผม
ไม่ต้องไปซื้อยามาฉีดเพราะมันอันตรายต่อคนฉีดแล้ว ต่อผู้บริโภค
ครับผม แสดงว่ายิ่งตัดยิ่งสวย
ตัดยิ่งสวยตัดแค่ครั้งเดียวก็พอ
อืม ไม่ต้องไม่ต้องตัดบ่อย
ไม่ต้องตัดบ่อย
ครับผม ตอนนี้ก็กำลัง เอาหญ้าไปให้วัวนะผู้ชมครับ เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับพ่อนี่
มีบรามันกับชาเล่
บรามันกับชาโลเล่ วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับพ่อ
ให้กินฟาง
ฟาง
ยาเนี่ยเปียบด
หญ้าเนเปียบด
แล้วก็ตัดหญ้าในสวน
ครับผม ประมาณนั้นเนาะ
ใช่
ครับผม
มีหญ้า จะไหว
หญ้าหวาย แล้วหัวอาหารนะครับพ่อ
ไม่เคยให้หรอกแต่ก่อนให้อยู่แต่ว่าราคาถูกไม่ให้หรอก
อ๋อ
จะยิ่งให้ก็ยิ่งจะจมไปอีก
ครับผม คือเมื่อก่อนเคยให้
เมื่อก่อนให้
ครับผม
อุตส่าห์กระตุ้นว่าจะให้โตเร็ว
อ๋อ
พอวัวตัวได้ที่ขาย ราคาก็เหลือหมื่นเดียวทั้งทั้งที่แต่ก่อนราคาตัวขนาดนี้น่าจะตัวละสามหมื่นกว่า
ครับผม คือราคาถูกแล้วก็เลยเลิกให้กินเลยอ๋อ เป็นอย่างนั้นอีกนะพ่อเนาะ
หัวอาหารไม่ลง
หัวอาหารไม่ลงเลย
เนื้อแดงเนื้ออะไรเนื้อสัตว์เนื้อวัวราคาปกติราคาแพงมันเก่า
ครับผม
แต่ราคา
วัว
วัวถูก
อ๋อ
มันไม่สมดุลกัน
คือราคาเนื้อนี่ ตามเขียงนี่แพงมาก
แพง
แต่ว่าราคาวัวเราถูกมาก
มีแต่สองร้อยกว่า
อ๋อ
สองร้อยสี่สิบเห็นในโทรทัศน์
ครับผม สวนทางกันเยอะเลยเนาะ
สวนทางกันเยอะ
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งกิน หญ้าอ่อนเกินไปทำให้วัวขี้ไหลอีก
ขี้ไหลอีก อันนี้พ่อเกี่ยวหญ้ากี่โมงครับนี่
อันนี้แปดโมงกว่าๆ
ทำไมเกี่ยวช่วงนี้ครับ
น้ำค้างหมดแล้ว กะดวนน้ำค้างมันหมดจากต้นข้าวอ่ะ
อ๋อ ถ้ามีน้ำค้างนี่ข้อเสียเยอะไหมครับ
เสียเยอะ
เช่น
มันมีตัวพยาธิ
ครับผม
แล้วก็วัวกินแล้วมันทำให้ขี้ไหลด้วย
อืม
ถ้าหญ้าแห้งๆหน่อยมันจะขี้ไม่ไหล
ครับผม ก็คือถ้าเป็นหญ้าสดควรที่จะให้แห้งหน่อย
แห้งหน่อย
ไม่ควรที่จะเปียกชื้น
ไม่ควรที่จะมีเปียกมีชื้น
มีน้ำค้างเนาะ
มีน้ำค้าง
ครับผม เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายกับวัวได้
ตัดไอ้หญ้ามีน้ำค้าง
ปีก่อนนะครับ
นั่นแหละโอ้วัว มีอาการท้องร่วง
อืม เจอมากับตัวแล้ว
อยู่มากับตัว
คือให้วัวกินหญ้าที่มีน้ำค้าง เสร็จแล้ววัวท้องร่วงทั้งคอกเลย
ใช่
อ๋อ ปีนี้ก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนหญ้าต้องแห้งหน่อย
หญ้าต้องแห้งนะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
ครับผมไม่เกี่ยวช่วงเช้าด้วย
ตัดปุ๊บก็
เกี่ยวช่วงสาย
ก็ตากตากสักนิดนึงอ่ะตากในที่นาสักนิดนึง
ครับผม แล้ว
ตากแดดสักนิดนึง
ครับผม
ไม่ต้องโกยทันทีทันใด
อ๋อ
ระยะมันจะแห้งในตัว
คือ ครับผม ก็คือตาก เออตัดเสร็จแล้วก็ตากไว้หน่อย
เอาตากตากสักนิดนึง
ครับผม
มันเบาด้วยเลยถ้าตาก
อ๋อ ประโยชน์หลายอย่างเลยเนาะ
นั่นแหละ
นอกจากจะแห้งด้วยก็ยังเบาด้วย
เบาไม่ค่อยหนัก
ครับผม แต่ถ้าเราหอบมาทั้งน้ำนี่
เอาหอสั่งน้ำหนัก
อืม อันนี้คือคอกวัวของคุณพ่อเนาะ เป็นเหล็กนะพ่อเนาะ
เป็นเหล็กทำด้วยเหล็ก
ครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคอกวัวลักษณะอย่างนี้ครับ
เป็นเหล็กของมันก็ทนกว่าเป็นไม้ไม้ผุ
ครับผม
มันหักขึ้นมาก็วัวก็ออกไม่รู้เรื่อง
ครับผม
อันนี้มันล็อกใครล็อกมัน
ดียังไงพ่ออ่ะข้อดีก่อน
ไอ้ล็อกเป็นล็อกล็อกเนี่ยมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง
คือ
วัวจะได้ไม่ไม่ต้องมาวิ่งชนกัน
อ๋อ
ทำให้วัวปลอดภัยไม่มีบาดแผล
ครับ อืม
แต่เกิดชนกันมันมีแผลขึ้นมาแล้วก็ยุ่งอีก
ครับผม
อืม
อันนี้คือข้อดีของวัวเป็นล็อกล็อกเนาะ
อันนี้กินกินห้องใครห้องมัน
ครับผม
จัดสรรอาหารได้เพียงพอ
คือถ้าคอกวัวเป็นล็อกหนึ่งคือดีคือจัดสรรอาหารได้
เพียงพอ
เพียงพอ
ถ้า ถ้ารวมกันมันจะไอตัวแพ้มันจะไม่ค่อยได้อาหาร
ครับผม
อันนี้ได้กิน เท่าเทียมกัน
ครับผม
ไม่เหลื่อมล้ำกัน
ไม่เหลื่อมล้ำกันเนาะ วัวมันมีเหลื่อมล้ำกันด้วยเหรอครับ
มีเพราะว่าตัวตัวที่ ไม่ค่อยไอ
ไอ้ที่เป็นล็อกเป็นล็อกก็คือเวลาใส่อาหารเนี่ย มันก็จะกินของใครของมัน
อืม ใช่
แล้วเวลามันท้องยังไงครับพ่อ
ถ้าวัวท้องมันก็อยู่ห้องใครห้องมันมันไม่ต้องไปชนกันเดี๋ยวเกิดการแท้งลูก
ครับผม
เสียดายกว่าจะได้ลูกวัวแต่ตัวถ้าแท้งก็เสียเวลาไปเป็นปีอีก
อืม ก็เลยทำ
อันนี้ไม่ไม่ไม่เคยมีแท้ง
ไม่เคยมีแท้ง ไม่เคยมีอุบัติเหตุชน
ก็อยู่ล็อกใครล็อกมัน
อ๋อ คือที่นี่ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนแท้งกัน
ไม่มีไม่มีวัวมัน
เพราะว่าสร้างคอกวัวอย่างนี้
วัวไม่ต้องหวาดระแวงกันอ่ะ
อ๋อ ครับผม
ถ้าขังไอ้รวมกันนะไอ้คนวัวที่ เป็นจ่าฝูงมันจะกันไม่ให้ตัวที่อ่อนแอกว่ากินด้วย
ครับผม
โดยเฉพาะถ้าวัวมีเขามัน
อันตรายเลย
ชนแล้วเจ็บด้วย
อ๋
เพราะที่นี่มีทั้งวัวโล้นและวัวไม่โล้น
อ ครับผม คือที่พ่อบอกว่าคอกวัวมัน แคบไป
คอกนี่ไม่มันไม่แคบนะแต่มันมันกว้างแล้วแต่มันไม่ยาว
ถ้าเป็นไปได้จะสร้าง
อ่าถ้าถ้าถ้าทางที่ดีมันมันน่าจะความความกว้างเนี่ยน่าจะ เอาแค่สัก สามเมตร
สามเมตร
อืมความยาวน่าจะเจ็ดเมตร
อ๋อ คือในให้เน้นยาว
อ่าเน้นยาวมันจะได้มากินข้างหน้า แล้วมันไปนอนข้างหลังได้มันไม่ไม่ไม่ย่ำอยู่กับที่
ครับผม อืม
ถ้ามันย่ำอยู่กับที่อ่ะ มันจะเละมันจะ
ครับผม
มันจะ เหยียบ ขี้ด้วยเยี่ยวด้วยมันจะ
เหยียบมันตรงนี้ใช่ไหม
มันจะเหมือนโคลนเลยนี่
เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมพ่อนี่
เหมือนอย่างนี้เนี่ย
คือถ้าเกิดว่ามันแคบก็จะเป็นลักษณะนี้ มันเริ่มแฉะแล้วแล้วพ่อเนาะ
มันเริ่มแฉะ
อ๋อ สุดท้ายมันก็จะไม่มีที่นอน
อืมใช่
มันก็จะแฉะไปหมดเลย ครับผม ตอนนี้ขังได้กี่เดือนแล้วครับนี่
สองเดือน
สองเดือน สองเดือนก็ถือว่ายังไม่แฉะเท่าไหร่นะพ่อนะ
ยังยังยังถ้ามันแฉะก็ต้องเอาอะไรมาโกยออกอ่ะ
ครับผม
ตักปุ๋ยไปใส่ต้นไม้
อ๋อ
ไปใส่หญ้าเนเปีย
ครับผม
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
กางมุ้งนี่เหรอครับ
กางมุ้งช่วยป้องกันยุง
อืม
เพราะว่าไอ้หน้าฝนเนี่ยยุงจะเยอะ
ครับผม
ไอ้วัวเกือบไม่ได้นอนก็แล้วกันนะ
อืมถ้าไม่มีมุ้งเนี่ยนะ
โอ้ไม่เนี่ยนี้ พอเอามุ้งลง กันยุงปุ๊บเนี่ยมันจะหัวนอนตั้งแต่หัวค่ำมันไม่ต้องยุ่งเลยยุงอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอครับ อ๋อ ก็คือเมื่อก่อนเนาะ
มันนอนอิ่ม
ครับพ่อคือเมื่อก่อนไม่มี
เมื่อก่อนไม่มีไอ้มุ้งไอ้มุ้งเขียวเนี่ย
ครับผม
ยุงอ่ะเกือบจะพังพังทั้งคอกมาแล้วออกมาข้างนอกมันมัน มันยุงมันเยอะ
อ๋อคือมันนอนไม่ได้
มันนอนไม่ได้เลยมันดิ้นจนคอกพังอ่ะ
อ๋อ
พอใส่มุ้งปุ๊บเนี่ย ยุงไม่กัดวัวก็นอนหลับสบาย
ครับผม
นอนไกวไอ้นอนไกวไกว
หาง
หางมันยังมีความสุขอ่ะ
อ๋อ
นอนตั้งแต่หัวค่ำ
ครับผม
ถ้ามียุงมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอก
ก็ ครับผม
ทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อืมคือเมื่อไหร่ที่เราเอาตะแกรงนี้ลงเนี่ยวัวจะนอนทันทีเลย
วัวนอนตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะ
อ๋อ
หลับ ยาว
ครับผม
เพราะนอนไม่มีอะไรมารบกวนมัน
มันก็นอนสบายเลย
มันก็นอนสบายวัวก็สุขภาพดี
อุดมสมบูรณ์เลย ครับผม
อ้วนด้วย
อืมแล้วพ่อได้เอาออกข้างนอกบ้างไหมครับนี่
ออกเป็นบางวัน
สลับกัน
สลับกันเพื่อโดนแดดบ้าง
ทำ อืมสำคัญไหมครับวัวต้องโดนแดดเนี่ย
สำคัญเพราะว่ามันจะได้สร้างผิวหนัง
ครับผม
ทำให้ผิวหนังมัน มันได้รับ
วิตามินใช่ไหม
วิตามินด้วยไอ้
ได้เดินด้วย
สร้างกล้ามเนื้อด้วย
ครับผม อันนี้คือ
ต้นสาบเสือ
ใบ สาบเสือต้นสาบเสือทำยังไงบ้างครับพ่อนี่
มาเอามาก็มาหักหมักไว้
แช่น้ำไว้เฉยๆต้องผสมอะไรไหมครับ
แช่น้ำไว้เฉย อันนี้ยังไม่ได้ผสมอะไร
แค่เอา
เดี๋ยวถ้าผสมก็ต้องผสมสันไล
แค่นั้น
แค่นั้นแหละสันไลสันไลผสมน้ำ
อ๋อ ครับผม ก็คือเอาสันไลของน้ำต้นสาบเสือเนี่ยผสมกัน แล้วก็ไปพ่นยุง อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ อันนี้คือน้ำจากต้นสาบเสือนะพ่อเนาะ
อืม
ใช้ฆ่ายุงได้
ฆ่ายุงฆ่ามด
อ๋อดีเลยใช่ไหมครับนี่
ฆ่ามดฆ่าปลวก
ได้ด้วย
ได้ด้วย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นน้ำสันไล อยู่ในแก้วแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวพ่อจะเอาน้ำสันไลนะผู้ชมก็มีฟองเหมือนกันนะน้ำสันไลนี่ อ๋อ เอาน้ำสันไลนะผู้ชมครับผสมน้ำของน้ำสาบเสือ แล้วก็เทเข้าไปใน เหยือกนะครับ อืมเนี่ยผู้ชมครับ ไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้
ใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อย อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้คือน้ำจาก ต้น อะไรบ้างนะพ่อ
ต้นสาบเสือใบสาบเสือต้นสาบเสือ
ผสมกับ
ผสมกับน้ำแล้วก็มาเอาผสมกับน้ำซันไล
แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงเนาะ
ใส่เกลือนิดนึงแล้วพ่น
พ่นตัวพ่นที่ตัวของ
พ่นที่ตัวยุง
ยุงแล้วก็แมลงวันได้เลย
ได้เลย
ครับผม
พวกมด คันไฟพวกอะไรได้หมด
ตายหมดเกลี้ยง
ได้หมดเกลี้ยง
อ๋อ ตอนนี้พ่อก็ พ่นที่ตัววัวไว้ทำไมถึงพ่นลูกวัวพ่อ
มันมีกลิ่นอย่าให้หมวกพวกมดพวกอะไรมันมา
อ๋อ
ตอม
ครับผมพ่นเฉพาะลูกวัว
เพราะลูกวัว
ที่อยู่ด้านนอกใช่ไหม
อยู่ด้านนอก
อ๋อส่วนตัวที่อยู่ ข้างใน สแลนนี้ก็ไม่ต้องพ่น
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่มียุง
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ สังเกตว่ามันจะมีแมลงบินออกเลยนะพ่อเนาะ
อืม
เนี่ย อ่าเนี่ยผู้ชมครับนี่เห็นแมลงไหม แมลงเริ่มบินออกแล้วนะอ๋อ
หมดแล้วไปหมดแล้ว
หยิบออกมาเลยครับ ตายไหมพ่อ
เออตายแล้ว
อ๋อไหนๆไปหนึ่งนะครับผู้ชม นี่คือแมลงที่เราฉีดเมื่อกี้นะครับนี่ ตายแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากให้ฝากแนวคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ก็เลือกวัวที่มันสวยๆหน่อยแหละ
ครับผม
เวลาออกลูกมามันจะได้ราคาแพงหน่อย พอเสียเวลาเลี้ยงก็ไม่ว่าขี้เรหรือสวยมันก็กินยาเหมือนกันเลย
อืม ครับผม
ไหนๆจะเลี้ยงจริงๆจังๆก็ต้องคัดเลือกวัวมันสวยๆหน่อย
ครับผม
แต่ผสมก็ผสมแบบ น้ำเชื้อดีสุด
ครับผม
ลูกมันจะได้ใหญ่
อ๋อ ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ